วันนี้ผมจะมาแนะนำช่อง YouTube ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโมเดลแล้วก็ของเล่น ที่มีเจ้าของช่องเป็นคนไทยแล้วก็ผมติดตามอยู่เป็นประจำ เผื่อว่าเพื่อนๆจะสนใจตามไปดูครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ ช่องแรกที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือช่อง More than Toys หรือว่าชื่อไทยว่ามันไม่ใช่ของเล่นๆ ของพี่กล้ากับคุณเอลฟ์นะครับ ช่องนี้เน้นรีวิวแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพวก action figure นะครับ ด้วย character ของพิธีกรทั้งสองท่านเนี่ยที่เป็นคนคุยสนุกแล้วก็เทคนิคการตัดต่อในช่องนี้ครับที่ไหลลื่นมากเลยทีเดียวทำให้ More than Toys เป็นช่องที่น่าติดตามมากสำหรับคนรักของเล่นครับ นอกจากนี้นะครับพี่กล้าก็ยังมีช่องของตัวเองด้วยชื่อกล้ามาซิ ที่ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับของเล่น การทำไดโอรามาและก็การซ่อมของเล่นต่างๆ ถ้าสนใจก็ตามไปดูได้ครับ ต่อมาจะเป็นช่องไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากช่อง Model Tip ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยทำ channel นี้เหมือนกัน เจ้าของช่องนะครับก็คือคุณเนส เป็น modeler สายสเกลโมเดลนะครับ ที่เน้นทำโมเดลจำพวกยานเกราะเรือรบ แล้วก็อากาศยานต่างๆ ซึ่งช่องแนวนี้ในไทยเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ยก็แนะนำให้กดติดตามไว้ ช่อง ToyTrick นะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบไปส่องอยู่บ่อยๆ ช่องนี้เน้นรีวิวของเล่นพวก Transformer แล้วก็โมเดลจีนนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกงาน Third Party ต่างๆ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เล่น Transformer ครับ ก็เลยไปเน้นส่องโมเดลรายอื่นในช่องมากกว่า ช่องสุดท้ายของคนไทยที่ผมอยากนำเสนอนะครับ แล้วช่องนี้เองก็เป็นช่องที่ผมติดตามเป็นประจำด้วยเนี่ยก็คือช่อง TF by J นะครับ ของพี่เจ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าลุงเจ เจ้าของช่องเนี่ยเป็นผู้คร่ำหวอดนะอยู่ในวงการของเล่น Transformer เลยก็ว่าได้ ในช่องก็จะมีทั้งรีวิวพวกโมเดลนะครับ แล้วก็ทั้งให้ความรู้นักสะสมเกี่ยวกับของเล่นสาย Transformer ด้วย ทั้งในส่วนที่เป็นของแท้แล้วก็งานนอกลิขสิทธิ์ต่างๆ ซึ่งขนาดผมที่ไม่ได้เล่น Transformer นะครับยังชอบเข้าไปดูคลิปของช่องนี้เลย เพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาเป็นคนคุยสนุก ยังไงสำหรับคนที่สนใจของเล่น Transformer ก็แนะนำให้ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ จริงๆก็ยังมีอีกหลายช่องของคนไทยนะครับที่ว่าผมติดตาม แต่ว่าวันนี้ผมมาชวนคุยแค่นี้พอก่อน ถ้าใครมีช่องอะไรที่ติดตามเป็นประจำแล้วก็อยากแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ